ใกล้ๆบ้านไม้เก่าแก่ มีหนูน้อยตัวเล็กชื่อปิ๊ง ที่มีนิสัยใจร้อนและรีบร้อนเป็นพิเศษ เช้าวันหนึ่ง ปิ๊งตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกหิวมาก เขาจึงรีบวิ่งไปที่ครัว เพื่อหาขนมปังชิ้นใหญ่ที่เหลือจากเมื่อคืน ได้แล้วฉันจะกินให้อิ่มหนำ ปิ๊งตะโกนด้วยความดีใจ แล้วรีบเอาขนมปังชิ้นใหญ่เข้าปาก แต่ปิ๊งกินเร็วเกินไป ขนมปังติดคอจนเขาไอและสำลักไปมา หายใจไม่ออก พอดีแมวเหมียวที่เป็นเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์จึงรีบมาช่วย ปิ๊ง ดื่มน้ำสิ ค่อยๆ กลืนทีละนิด หลังจากดื่มน้ำแล้ว ปิ๊งรู้สึกดีขึ้น แต่ท้องยังหิวอยู่ เขาจึงพูดงึมงำ ผมหิวมาก เลยรีบกิน แต่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ เหมียวยิ้มอย่างเข้าใจ ปิ๊ง เธอเคยเห็นแม่ฉันกินปลาไหม เห็นสิ แต่ทำไมถาม แม่ฉันกินปลาช้าๆ เคี้ยวทีละคำเล็กๆ ถึงแม้จะหิวมาก เธอรู้ไหมว่าทำไม ปิ๊งส่ายหัว เพราะการกินอย่างช้าๆ และเคี้ยวดีๆ จะทำให้ย่อยง่าย ไม่ท้องอืด และรู้สึกอิ่มนานกว่า ส่วนการรีบร้อนจะทำให้เราพลาดความสุขในการรับรส เหมียวชี้ไปที่เก็บใบไผ่ ดูมดตัวนั้นสิ มันแบกใบไม้ชิ้นใหญ่ แต่เดินอย่างช้าๆ เพื่อไม่ให้ตก ปิงเริ่มเข้าใจ งั้นผมลองกินช้าๆ ดูสิ ปิงเอาขนมปังชิ้นเล็กๆ ใส่ปาก เคี้ยวอย่างช้าๆ รู้สึกถึงรสหวานมันของขนมปัง อร่อยจริงๆ เลย ตอนกินเร็วไม่ได้รู้สึกเลย ใช่แล้ว เหมียวพยักหน้า ความรีบร้อนทำให้เราพลาดสิ่งดีๆ ไป แต่ความช้าๆ และรอบคอบจะให้ความสุขกับเรามากกว่า ตั้งแต่วันนั้น ปิงเรียนรู้ที่จะทำทุกอย่างอย่างช้าๆ และรอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การเดิน หรือแม้แต่การพูด เขาพบว่าชีวิตมีความสุขและสงบมากขึ้น